สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวิเคราะห์บอลเต็งกับอ่องดีเคอาร์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีแฟนๆในช่องและเพื่อนๆในกลุ่ม วี ไอ พี กันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกๆวันเลยในตอนนี้นะครับส่วนผลงานในช่องของกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสำหรับทีเด็ดของเราไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสเต็ปก็ยังทำผลงานได้ไม่ผิดหวังเช่นเคยนะครับบวกกันอยู่ทำกำไรกันทุกวันเลยนะครับตรงนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆกันด้วยนะครับที่ได้รับทรัพย์กันไปในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี รับทีเด็ดทุกวันและส่งตรงถึงโทรศัพท์พี่ๆทุกวันสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับส่วนคู่ทีเด็ด วี ไอ พี ของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมให้ไว้ในกลุ่มระหว่างแมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลผลจบสกอร์สองประตูต่อสองเสมอกันไปนะครับผมให้อาร์เซนอลไปนะครับสำหรับคู่ วี ไอ พี ของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับกินเต็มนะครับถือว่าสู้ได้สูสีเลยนะครับหากไม่เหลือสิบคนอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าสามแต้มได้เลยนะครับเล่นดีจริงๆครับและผมก็คิดแล้วว่ายังไงคู่นี้ก็จบเสมอแน่นอนครับตามคาดเลยส่วนผลงานหน้าช่องของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปสามคู่นะครับก็จะมีอาร์เซนอลนะครับคู่ วี ไอ พี คู่นี้เข้าเต็มนะครับบาร์เซโลนาคู่นี้ก็เข้าเต็มนะครับโอลิมปิกมาร์เซยครับคู่นี้เข้าเต็มนะครับผลงานของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับยับเยินเลยนะครับทำกำไรได้น้อยมากสำหรับผลงานหน้าช่องนะครับต้องขออภัยกับพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาและวันนี้ครับผมก็มีทีเด็ดมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับขอแก้มือกันแบบจริงจังกันเลยนะครับจะมีคู่ไหนกันบ้างติดตามต่อในคลิปได้เลยนะครับการันตีครับเด็ดแน่นอนส่วนคู่ วี ไอ พี การันตีทำกำไรอย่างแน่นอนวันนี้ผมขอยกให้เป็นบอวิสตาพบกับเบนฟิก้านะครับสำหรับคู่นี้สนุกแน่นอนครับเพราะทั้งคู่ต้องการแต้มกันทั้งคู่เลยนะครับในตอนนี้ส่วนคู่นี้นะครับผมจะให้ทีมไหนต้องติดตามในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเพราะคู่นี้ต้องดูค่าน้ำหน้างานอีกครั้งนะครับผมสามารถติดตามในกลุ่มได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับหากชอบคลิปของอ่องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอ่องนะครับกิจกรรมทายผลทีมไหนแพ้ชนะหรือเสมอคู่ระหว่างอัตแตลันตาพบกับโคโมจบเวลาผลออกหน้าไหนใครแพ้ใครชนะหรือเสมอทายถูกรับไปเลยนะครับเสื้อบอลเกรดพรีเมียมสามารถเลือกรับได้เลยนะครับมีครบทุกคู่ทั่วโลกหากต้องการร่วมสนุกสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับใครทายถูกอ่องจะตอบกลับในคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับส่วนวันนี้ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างที่น่าลงทุนเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีเป็นการพบกันระหว่างอัตแตลันตาพบกับโคโมลงเตะกันเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับในราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่อัตแตลันตาต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับอัตแตลันตาครับอยู่ที่อันดับแปดของตารางนะครับมีหกแต้มแข่งไปสี่นัดครับชนะสองแพ้สองได้แปดเสียไปแปดลูกเป็นเจ้าบ้านหนึ่งนัดครับชนะหนึ่งได้สามเสียไปสองลูกเป็นทีมเยือนสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองได้ห้าเสียไปหกลูกนะครับถ้าฝั่งของทีมเยือนครับโคโมอยู่ที่อันดับสิบเก้าของตารางนะครับมีสองแต้มแข่งไปสี่นัดครับเสมอสองแพ้สองได้สามเสียไปเจ็ดลูกเป็นเจ้าบ้านหนึ่งนัดครับเสมอหนึ่งได้สองเสียไปสองลูกเป็นทีมเยือนสามนัดเสมอหนึ่งแพ้สองได้หนึ่งเสียไปห้าลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับทั้งสองทีมนี้ครับเคยพบกันมาสามครั้งนะครับผมและเป็นทางอาตาลันตานะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะไปทั้งหมดเลยนะครับสามครั้งพร้อมครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สอง พันยี่สิบสอง นะครับอาตาลันตาก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับการทำกำไรไม่เปิดราคาสักครั้งเลยนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาตาลันตานะครับชนะมาได้สองครั้งแพ้มาสองครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งครั้งล่าสุดก็เสมอกับอาร์เซนอลมานะครับในรายการแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทำกำไรไปได้สามครั้งเสียไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสี่ต่ำไปหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูทางฝั่งของโคโม่กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขายังไม่เคยชนะมาเลยนะครับเสมอไปสามครั้งแพ้ไปสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เสมอกับโบโลญญามานะครับสองประตูต่อสองเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้หนึ่งครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งเสียไปสามครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสามครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านอาตาลันตาครับของกุนซือจานปิเอโลกราสเปรินีด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีมาเตโอเลเตกีออกสตาร์ทยืนหน้าราข่ายและใช้ชาวเดอร์เคเตเลเล่และอเดโมล่าลุกแมนคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับฝั่งของทีมเยือนครับโคโมของกุนซือเชฟฟาบิกัสด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีพาทิกโครโตเน่ออกสตาร์ทยืนหน้าราข่ายและใช้กาเบรียลสเตเฟซ่านิโกปาสและอาริอูฟาเดล่าคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทรรศนะบอลครับเจ้าบ้านอตาลันตาครับพวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ด้วยผลงานที่ลุ่มๆดอนๆมากเลยนะครับเพราะลงแข่งไปสี่นัดคว้าชัยชนะไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับขณะที่ฝั่งของทีมเยือนครับโคโมน้องใหม่ที่มีฟอร์มห่วยจัดเลยนะครับเพราะยังไม่ชนะใครเลยในฤดูกาลนี้เลทเปิดราคาออกมาให้กับเจ้าถิ่นนะครับเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีสุดครับเพราะถึงแม้ฟอร์มของโคโมยังไม่ชนะใครแต่เกมนี้พวกเขาเจอกับทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นกันนะครับเชื่อว่านัดนี้ยังไงก็ต้องวิ่งสู้ฟัดกัดฟันสู้ตายเพื่อสามแต้มแน่นอนครับดังนั้นเกมวันนี้ครับอยู่ฝั่งรองดีสุดครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผมเรามาต่อกันที่คู่สองเลยนะครับศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเลอันเบติสพบกับมายอร์กาลงเตะกันเวลาสองนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเลราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่เลอันเบติสต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับเลอันเบติสครับอยู่ที่อันดับเก้าของตารางนะครับมีแปดแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งได้ห้าเสียไปสี่ลูกเป็นเจ้าบ้านสามนัดครับชนะสองเสมอหนึ่งได้ห้าเสียไปสองลูกเป็นทีมเยือนสองนัดครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่ได้ประตูเลยนะครับและเสียไปสองลูกทางฝั่งของมาโยก้าครับอยู่ที่อันดับสิบของตารางนะครับมีแปดแต้มแข่งไปหกนัดครับชนะสองเสมอสองแพ้สองได้สี่เสียไปสี่ลูกเป็นเจ้าบ้านสี่นัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งได้สามเสียไปสามลูกเป็นทีมเยือนสองนัดครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้หนึ่งเสียไปหนึ่งลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางเรอัลเบติสนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาทั้งหมดเลยนะครับห้าครั้งพร้อมครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับเรอัลเบติสก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำอะไรไปได้สี่ครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสามครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มพนักหลังสุดของเรอัลเบติสนะครับชนะมาได้สามครั้งแพ้หนึ่งครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็ชนะเกตาเฟ่มานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับทำอะไรไปได้สามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งต่ำไปสี่ครั้งนะครับเรามาดูทางฝั่งของมายอร์ก้ากันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สองครั้งแพ้มาสองครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็ชนะเรอัลโซเซดาดมานะครับเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำอะไรไปได้สองครั้งเสียไปสามครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งต่ำไปสี่ครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเรอัลเบติสครับของกุนซือมานูเอล ปิเยเกรนีด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีวิกเตอร์โลเก้ออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายและใช้ปาโบนเฟอร์นานโจวานนี่โลเซนโซและอันซาเน่ดียาวคอยบ้านเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทั้งฝั่งของทีมเยือนครับมายอร์ก้าของกุนซือจากโกบ้าอาราซาเต้ด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับโดยมีอับดอนปราสออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายและใช้โรเบิร์ตนาบาโลดานี่โรดิเกสและทาคุมะอาซาโนะคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทรรศนะบอลครับเบติสครับกำลังเข้าฝักเลยนะครับหลังจากชนะติดต่อกันมาสองเกมในบ้านนะครับยิงรวมประตูสี่ลูกและเสียเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับจึงน่าจะลงเล่นต่อเนื่องในบ้านด้วยความมั่นใจแน่นอนครับแถมเจอกับคู่ต่อสู้ที่มาตรฐานไม่ค่อยห่างอย่างมายอร์ก้ามองแล้วมุมคว้าสามคะแนนมาทางเจ้าถิ่นมากกว่านะครับอีกทั้งสถิตินอกบ้านของทีมเยือนครับก็ไม่ชัวร์นะครับเมื่อออกไปแพ้โอซาซูน่ามาตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลนะครับนอกจากนั้นครับทีมเยือนยังไม่ถูกโฉลกเวลามาเยือนสังเวียนแห่งนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับโดยการเจ๊งชัยออกมาถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังดังนั้นว่าตามภาพรวมกับเรทราคาครึ่งลูกวางบอลต่อดีกว่าครับในค่ำคืนนี้มีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผมคู่ที่สามนะครับศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเบลเวสตาพบกับเบนฟิก้าลงเตะกันเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเรทราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่เบนฟิก้าต่อลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับเบลวิสตาครับอยู่ที่อันดับสิบสี่ของตารางนะครับมีห้าแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองได้สามเสียไปสี่ลูกเป็นเจ้าบ้านสองนัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งและยังทำประตูไม่ได้เสียไปหนึ่งลูกนะครับเป็นทีมเยือนสามนัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้สามเสียไปสามลูกนะครับทางฝั่งของเบนฟิก้าครับอยู่ที่อันดับเจ็ดของตารางนะครับมีสิบแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้เก้าเสียไปสี่ลูกเป็นเจ้าบ้านสามนัดครับชนะสามได้แปดเสียไปหนึ่งลูกเป็นทีมเยือนสองนัดครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้หนึ่งเสียไปสามลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางเบนฟิก้านะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับทางฝั่งของบาวิสต้านะครับชนะมาได้หนึ่งครั้งก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสองเพิ่มครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับเบนฟิก้าก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับทำอะไรไปได้สองครั้งเสียไปสองครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสี่ต่ำไปหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาวิสต้านะครับชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับผมเสมอไปสองครั้งแพ้ไปสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เสมอกับอามาดอร่ามานะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับทำกำไรไปได้สองครั้งเสียไปสองครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งต่ำไปสี่ครั้งนะครับเราไปดูทางฝั่งของเบนฟิก้ากันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สี่ครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็ชนะเชวิด้ามานะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำอะไรไปได้สามครั้งเสียไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสามครั้งนะครับเราไปดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเบลวิสต้าครับของกุนซือคริสเตียโนบักซี่ด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีซันวาดอร์ อากาโรเบิร์ตโบเซนิกและกอนซาโลมิเกลออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายร่วมกันและใช้อิบราฮิมาคามาล่าคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับเบนฟิก้าของกุนซือบูโน่รัสด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีวานเกลิสพับลิดิตออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้อังเคลเดมาเรียเบนจามินโลไฮเซอร์และเคเลมอันโตโกกรูคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทรรศนะบอลครับเจ้าบ้านบาวิสต้าครับพวกเขากำลังมีผลงานในลีกที่ย่ำแย่มากๆเลยนะครับเพราะไม่ชนะใครมาติดต่อกันแล้วสี่เกมนะครับผมแมตช์นี้ได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ต้องรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างเบนฟิก้านะครับต้องบอกเลยว่าเจองานหนักอย่างแน่นอนเพราะผู้มาเยือนครับกำลังมีผลงานที่ดีมากๆเลยนะครับสี่เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยทั้งขุมกำลังและคุณภาพผู้เล่นก็ดีกว่าเจ้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับแถมสถิติเจอกันเบนฟิก้าก็ดีกว่าอีกด้วยนะครับส่วนคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี นะครับผมจะให้คู่ไหนต้องรอติดตามในกลุ่มนะครับผมเพราะผมต้องดูค่าน้ำและเช็คราคาสุดท้ายก่อนนะครับใครต้องการทีเด็ดคู่นี้สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับคู่ที่สี่นะครับศึกฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งเป็นการพบกันระหว่างเคฟุมออสโลพบกับโมนลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเรทราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่โมนต่อปปสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับเคฟุมออสโลครับอยู่ที่อันดับเจ็ดของตารางนะครับมียี่สิบเก้าแต้มแข่งไปยี่สิบสองนัดครับชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้เจ็ดได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบเจ็ดลูกเป็นเจ้าบ้านสิบเอ็ดนัดครับชนะสองเสมอห้าแพ้สี่ได้สิบเอ็ดเสียสิบห้าลูกเป็นทีมเยือนสิบเอ็ดนัดครับชนะห้าเสมอสามแพ้สามได้สิบห้าเสียสิบสองลูกนะครับทางฝั่งของมนครับอยู่ที่อันดับสองของตารางนะครับมีสี่สิบแต้มแข่งไปยี่สิบสองนัดครับชนะสิบสองเสมอสี่แพ้หกได้สี่สิบแปดเสียยี่สิบสี่ลูกเป็นเจ้าบ้านสิบเอ็ดนัดครับชนะหกเสมอสองแพ้สามได้ยี่สิบเก้าเสียสิบห้าลูกเป็นทีมเยือนสิบเอ็ดนัดครับชนะหกเสมอสองแพ้สามได้สิบเก้าเสียไปเก้าลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเคยพบกันมาสองครั้งนะครับผมและทำผลงานได้พอๆกันเลยนะครับโดยผัดกันชนะผัดกันแพ้ไปคนละหนึ่งครั้งนะครับผมครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของเคฟุมออสโล นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมา สาม ประตูต่อสองนะครับทำกำไรไปได้สองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งต่ำไปหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเคฟุมออสโลนะครับพวกเขาชนะมาได้สองครั้งแพ้มาสามครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็แพ้กับ เอส เค บานมานะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับโดยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับทำกำไรไปได้สองครั้งเสียไปสามครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมต่ำไปทั้งหมดเลยนะครับห้าครั้งเรามาดูทางฝั่งของโมนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะมาได้สี่ครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็ชนะคริสเตียนซุนมานะครับเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับทำกำไรไปได้สี่ครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองเสมอไปสองและต่ำไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเคฟุมออสโลนะครับของกุนซือโยฮันเนสโมเอสกาดด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยมีสเวเล่ฮาคามีแซนดอนโยฮันเนสนูนเยสและเทโอดูฮันวิกออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐขายร่วมกันและใช้เซเมนเฮลเนสและโรบินลาชคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับโมนครับของกุนซือเออร์ริงโมด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยมีโอลาบินเฮนเซนและแมกนุสเคเลมออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐขายร่วมกันและใช้คริสเตียนอิเล็กเซนมาคุสอังเดคาซาและเอมิลแบรวิกคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทรรศนะบอลครับออสโลครับฟอร์มแผ่วเลยนะครับในตอนนี้หลังจากแพ้ถึงสองเกมจากสามเกมหลังสุดนะครับผมซ้ำยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับอีกทั้งยังสะกดชัยในบ้านไม่เจอเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวในรอบหกนัดที่ผ่านมาและแพ้ไปถึงสองเกมด้วยสกอร์ขาดลอยทุกเกมอีกด้วยเพราะฉะนั้นพกฟอร์มแบบนี้มาเจอรองจ่าฝูงอย่างโมนคงรอดยากครับในค่ำคืนนี้และทีมเยือนเครื่องกำลังติดนะครับชนะสองเกมติดกดไปกว่าสิบประตูเลยทีเดียวนะครับแถมเข้าวินนอกบ้านถึงสองเกมในสามเกมล่าสุดยิงไปอีกครึ่งโหลดังนั้นภาพรวมครับโมนคมเยอะครับทั้งฟอร์มระบบทีมคุณภาพนักเตะและชื่อชั้นนะครับกับราคาปอปอทรงนี้ยังไงก็ต้องวางบอลต่อรอรับทรัพย์ได้เลยครับในค่ำคืนนี้คู่ที่ห้านะครับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาร์เป็นการพบกันระหว่างพบกับฮามสตันลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเลยราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่โกเดนบอกต่อหนึ่งลูกสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับโกเตบอกครับอยู่ที่อันดับสิบสองของตารางนะครับมียี่สิบสองแต้มแข่งไปยี่สิบสองนัดครับชนะห้าเสมอเจ็ดแพ้สิบได้ยี่สิบสี่เสียไปสามสิบห้าลูกเป็นเจ้าบ้านสิบเอ็ดนัดครับชนะสองเสมอสี่แพ้ห้าได้เก้าเสียไปสิบหกลูกเป็นทีมเยือนสิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้ห้าได้สิบห้าเสียไปสิบเก้าลูกนะครับถ้าฝั่งของฮามสตันครับอยู่ที่อันดับสิบสี่ของตารางนะครับมียี่สิบเอ็ดแต้มแข่งไปยี่สิบสองนัดครับชนะเจ็ดเสมอศูนย์แพ้สิบห้าได้ยี่สิบสามเสียไปสี่สิบลูกนะครับเป็นเจ้าบ้านสิบเอ็ดนัดครับชนะห้าแพ้หกได้สิบสามเสียสิบเอ็ดลูกเป็นทีมเยือนสิบเอ็ดนัดครับชนะสองแพ้เก้าได้สิบเสียไปยี่สิบเก้าลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางฮามสตันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาสองครั้งเสมอมาสามครั้งนะครับผลครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับฮามสตันก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับทางฝั่งของโกเทบอกไม่เคยชนะเลยนะครับทำกำไรไม่เคยได้เลยนะครับเสียไปหนึ่งครั้งเสมอไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมต่ำไปทั้งหมดนะครับสามครั้งและไม่เปิดราคาอีกสองครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโกเทบอกนะครับชนะมาได้หนึ่งครั้งแพ้สองครั้งเสมอมาสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เสมอกับฮักเคนมานะครับสามประตูต่อสามเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้สองครั้งเสียไปสามครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสามครั้งนะครับเรามาดูทางฝั่งของฮามสตันกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้หนึ่งครั้งเช่นกันนะครับและแพ้ไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับครั้งล่าสุดก็แพ้ให้กับเอลบอกมานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับชนะหนึ่งครั้งก็ชนะฮาก้ามานะครับสองประตูต่อศูนย์ทำกำไรไม่เคยได้เลยนะครับเสียไปสี่ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสองและไม่เปิดราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านโกเตบอกครับของกุนซือสเตฟานบินบอลด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขานั้นจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโดยมีลอสเจลเลอลูฟออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้กุสตาฟนอรินลามอนปาคลานลุยควิกและเปาโลอับลาฮัมคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับฮามสตันครับของกุนซือโยฮันลินโฮมด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขานั้นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีกิลลี่ไอยอบสันยานนิกแอกเนโลและเบเนียสแนอินกาสันออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายร่วมกันและใช้โจนาธานสเวลเบิร์กคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทรรศนะบอลครับบอกเลยว่าเจ้าถิ่นโกเตบอกครับยังดูดีกว่าเยอะพอสมควรนะครับด้วยผลงานคว้าชัยมาได้หนึ่งเกมเสมอสองเกมจากห้าเกมหลังสุดนะครับผมล่าสุดก็เสมอกับฮักเคนมานะครับสามประตูต่อสามแบบสุดมันเลยนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับฮามสตันชนะได้มาเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับจากห้าเกมหลังสุดเสียไปกว่าแปดประตูเลยทีเดียวบอกเลยครับทีมเยือนวันนี้น่าจะมีแววกลับออกมาแบบมือเปล่าสูงครับแต่ถ้าอิงจากผลงานการพบกันนะครับจะไปทางเสมอซะเยอะเลยนะครับโดยพบกันครั้งล่าสุดครับก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับที่เอาชนะไปได้แต่หากดูจากเรทที่เปิดมาหนึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับเพราะเปิดออกมาก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับและโกเตบอกก็มีฟอร์มที่ดีกว่าอยู่แล้วการันตีครับเชียร์โกเตบอกเบิกลูกสองในเกมแน่นอนครับคู่ที่หกนะครับศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างโคเปนเฮเกนพบกับอันบอกลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเลยราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่โคเปนเฮเกนต่อลูกครึ่งควบสองสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับโคเปนเฮเกนครับอยู่ที่อันดับห้าของตารางนะครับมีสิบสี่แต้มแข่งไปแปดนัดครับชนะสี่เสมอสองแพ้สองได้สิบห้าเสียสิบลูกเป็นเจ้าบ้านสี่นัดครับชนะสองเสมอสองได้แปดเสียไปห้าลูกเป็นทีมเยือนสี่นัดครับชนะสองแพ้สองได้เจ็ดเสียไปห้าลูกนะครับทางฝั่งของอันบอกครับอยู่ที่อันดับเก้าของตารางนะครับมีเก้าแต้มแข่งไปแปดนัดครับชนะสามแพ้ห้าได้เจ็ดเสียสิบแปดลูกเป็นเจ้าบ้านสี่นัดนะครับชนะสองแพ้สองได้สี่เสียไปสิบลูกเป็นทีมเยือนสี่นัดครับชนะหนึ่งแพ้สามได้สามเสียไปแปดลูกนะครับเรามาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางโคเปนเฮเกนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาทั้งหมดเลยนะครับห้าครั้งพบครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สอง พันยี่สิบสาม นะครับผมโคเปนเฮเกนก็ชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำกำไรไปได้สามครั้งเสมอไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งและต่ำไปสามครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคเปนเฮเกนนะครับชนะมาได้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้มาสามครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็แพ้กับมิเทอร์แลนด์มานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้หนึ่งครั้งเสียไปสี่ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองเสมอไปสองและต่ำไปหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูทางฝั่งของอันบอกกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สามครั้งแล้วก็แพ้มาสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็ชนะเฟเดริเซียมานะครับสี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้สองครั้งเสียไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปหนึ่งและไม่เปิดราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับของกุนซือยาคอฟนิสตรูด้านการจัดทัพว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเกียร์มันโอนุคาออกสตาร์ทยืนหน้าราตข่ายและใช้แมกนุสแม็กซันโมฮัมเหม็ดเอลยูนุสและอีเลียสอาซูรีคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับถ้าฝั่งของทีมเยือนครับอันบอกของกุนซือแมนโนฟานดัมด้านการจัดทัพว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับโดยมีนิคลาสเฮเลนิอุสออกสตาร์ทยืนหน้าราตข่ายและใช้อันเดียเจสสันมิลเกอร์วีเดลและมาทิอัสยอร์เกนเซนคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทรรศนะบอลครับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับผลงานในลีกให้เกมหลังสุดอาการไม่ค่อยดีนะครับเพราะขาดความสม่ำเสมอเก็บชัยไปได้แค่สองเกมเท่านั้นนะครับขณะที่ฝั่งของทีมเยือนครับอันบอกผลงานในลีกให้เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้แค่สองเกมเช่นกันนะครับวันนี้เรทเปิดมาให้กับเจ้าบ้านต่อไม่สูงมากนักนะครับผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมต่อเจ้าบ้านดีกว่าครับโดยมองว่าเกมนี้โคเปนเฮเกนได้เปรียบที่เล่นในบ้านและน่าจะเอาชนะไปได้นะครับและน่าจะยิงเกินเรทราคาที่ตั้งมาอีกด้วยกับเรทราคาลูกครึ่งควบสองเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วนะครับฟอร์มที่พบกันมาก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับที่ทำได้ดีกว่าอีกด้วยเพราะงั้นคืนนี้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะได้เฮมากกว่านะครับการันตีครับเชียร์โคเปนเฮเกนกินเต็มแน่นอนครับในค่ำคืนนี้คู่ที่เจ็ดนะครับศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างแซมร็อกโรเวอร์พบกับโบฮีเมียนลงเตะกันเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเลยราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่แซมร็อกโรเวอร์ต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับแซมร็อกโรเวอร์ครับอยู่ที่อันดับสามของตารางนะครับมีสี่สิบหกแต้มแข่งไปสามสิบนัดครับชนะสิบสองเสมอสิบได้แปดเสียสี่สิบสามเสียไปสามสิบเอ็ดลูกนะครับเป็นเจ้าบ้านสิบสี่นัดครับชนะหกเสมอหกแพ้สองได้ยี่สิบห้าเสียสิบสี่ลูกเป็นทีมเยือนสิบหกนัดครับชนะหกเสมอสี่แพ้หกได้สิบแปดเสียสิบเจ็ดลูกนะครับทางฝั่งของโบฮีเมียนครับอยู่ที่อันดับแปดของตารางนะครับมีสามสิบสามแต้มแข่งไปยี่สิบเก้านัดครับชนะแปดเสมอเก้าแพ้สิบสองได้สามสิบเอ็ดเสียสามสิบหกลูกเป็นเจ้าบ้านสิบหกนัดครับชนะสี่เสมอห้าแพ้เจ็ดได้สิบหกเสียยี่สิบเอ็ดลูกเป็นทีมเยือนสิบสามนัดครับชนะสี่เสมอสี่แพ้ห้าได้สิบห้าเสียไปสิบห้าลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันครั้งล่าสุดนะครับผมทำผลงานได้พอๆกันเลยนะครับโดยชนะมาสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งเช่นกันนะครับพบครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับโบฮีเมียนก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำกำไรไปได้สองครั้งเสียไปสามครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปสองครั้งนะครับเรามาดู ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของแซมล็อกโรเวอร์นะครับชนะมาได้สองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เสมอกันกับดอลลี่ซิตี้มานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้สามครั้งเสียไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปสองครั้งนะครับเรามาดูทางฝั่งของโบฮีเมียนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สองครั้งเสมอสองครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็แพ้กับด็อกเฮลด้ามานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้สามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองเสมอไปหนึ่งและต่ำไปอีกสองครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านแซมล็อกโรเวอร์ครับของกุนซือสตีฟแบดลี่ด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยมีแจ็คเบิร์นจอนนี่แคนนี่และดานิเอลมันดอยออกสตาร์ทยืนหน้าราชข่ายร่วมกันและใช้นิวฟาลูเกียและดีแลนวัสคอยบั้นเกมลุกและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับโบฮีเมียนครับของกุนซืออารันเลโนนด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีเดลลูนี่เจมส์คลาร์กและเดนิเอลแกลนออกสตาร์ทยืนหน้าราชข่ายร่วมกันและใช้ดอสันเดวอยคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทรรศนะบอลครับเจ้าบ้านแซมล็อกโรเวอร์ครับทีมอันดับสามของตารางพวกเขามีผลงานเกมเย่าที่ดีเลยนะครับเพราะเกมแปดนัดหลังสุดเก็บชัยมาได้สี่เกมแพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับขณะที่ทีมเยือนครับโบฮีเมียนครับผลงานนอกบ้านย่ำแย่เลยนะครับเก้านัดหลังสุดเก็บชัยมาได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นส่วนมากไปทางเสมอซะส่วนใหญ่เลยนะครับเลยราคาเปิดมาให้กับแซมล็อกโรเวอร์เป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีสุดครับเพราะแซมล็อกโรเวอร์เล่นในบ้านได้ดีนะครับและเกมนี้พวกเขารอรับการมาเยือนของทีมที่เล่นนอกบ้านได้ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับและมองว่าเกมนี้แซมล็อกโรเวอร์จะเปิดลังไล่เชือดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับดังนั้นครับอยู่ฝั่งทีมต่อดีสุดครับในค่ำคืนนี้คู่ที่แปดนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างด็อกเฮดาพบกับกันเวยูไนเต็ดลงเตะกันเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเลยราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่กันเวยูไนเต็ดต่อเสมอสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับด็อกเฮดาครับอยู่ที่อันดับเก้าของตารางนะครับมียี่สิบแปดแต้มแข่งไปสามสิบนัดครับชนะหกเสมอสิบแพ้สิบสี่ได้สามสิบแปดเสียห้าสิบสี่ลูกนะครับเป็นเจ้าบ้านสิบสี่นัดครับชนะห้าเสมอหกแพ้สามได้ยี่สิบหกเสียสิบเก้าลูกเป็นทีมเยือนสิบหกนัดครับชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดได้สิบสองเสียสามสิบห้าลูกนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับกันเวยูไนเต็ดครับอยู่ที่อันดับห้าของตารางนะครับมีสี่สิบห้าแต้มแข่งไปสามสิบนัดครับชนะสิบสองเสมอเก้าแพ้เก้าได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบสองลูกนะครับเป็นเจ้าบ้านสิบหกนัดครับชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สี่ได้สิบสี่เสียเก้าลูกเป็นทีมเยือนสิบสี่นัดครับชนะห้าเสมอสี่แพ้ห้าได้สิบสองเสียสิบสามลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมทำผลงานได้พอๆกันเลยนะครับโดยชนะมาสองครั้งแพ้สองครั้งและเสมอหนึ่งครั้งเช่นกันนะครับพบครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่สิบสี่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับกันเวก็ชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ทำกำไรไปได้สามครั้งเสียไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปสองครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับด็อกเฮด้าครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สี่ครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็ชนะโบฮีเมียนมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้สี่ครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสี่ต่ำไปหนึ่งครั้งนะครับทางฝั่งของกันเวยูไนเต็ดนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สองครั้งเสมอสองครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เอาชนะเชลบอลมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไปได้สี่ครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งต่ำไปสี่ครั้งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านด็อกเฮด้าครับของกุนซือเควินโดเฮตี้ด้านการจัดทัพว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โดยมีดักการ์เจมเทเลอร์และฟานเปียโลออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายร่วมกันและใช้ดาร่ามิกกี้คอยบันเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับกันเวยูไนเต็ดครับของกุนซือจอห์นคอนฟิลด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับโดยมีสตีเฟนวอนออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายและใช้แพทริกแฮกกี้คอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทรรศนะบอลครับเจ้าบ้านด็อกเฮด้าครับดูดีเกินกว่าที่จะปาชัยให้กับทีมเยือนในวันนี้นะครับการที่พวกเขากำชัยมาได้สี่เกมจากห้าเกมในลีกท้ายสุดและกดไปหน่อๆยี่สิบเอ็ดประตูถือว่าเป็นฟอร์มที่โหดเทพสุดๆเลยนะครับนั่นทำให้พวกเขาโกยแต้มลุ้นโควต้าบอลยุโรปได้เลยนะครับประกอบกับทีมเยือนครับกันเวยูไนเต็ดคว้าชัยแค่สองเกมตลอดห้าเกมลีกที่ผ่านมาและทำประตูได้แค่สี่ลูกเท่านั้นจากสภาพนี้จะให้ฝากความหวังพังสกอร์เอาชนะคู่แข่งระดับหัวตารางได้อย่างไรครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วของทั้งสองทีมนะครับผมแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวงครับการันตีครับเชียร์ด็อกเฮด้าซ่าในถิ่นแน่นอนครับในค่ำคืนนี้ก็จบไปแล้วนะครับทรรศนะบอลและข้อมูลต่างๆของทั้งสิบหกทีมที่ออกนำมาฝากในวันนี้สรุปเลยนะครับคู่แรกครับอัตแลนตาพบกับโคโมคู่นี้ผมให้โคโมลองหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับสูงต่ำไปต่ำสองลูกครึ่งควบสามการันตีสกอร์ครับโคโมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ที่สองครับเลอันเบติสพบกับมายอร์กาคู่นี้ผมให้เลอันเบติสต่อครึ่งลูกนะครับสูงต่ำไปสูงสองลูกการันตีสกอร์ครับเลอันเบติสชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ที่สามครับเบลวิสตาพบกับเบนฟิก้าคู่นี้ต้องติดตามในกลุ่มนะครับผมเพราะเป็นคู่ วี ไอ พี ผมจะจัดและดูค่าน้ำอีกทีนะครับแต่การันตีครับรับทรัพย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคู่ที่สี่ครับเคฟุมออสโลพบกับโมนคู่นี้ผมให้โมนต่อปอปอสูงต่ำไปต่ำสองลูกครึ่งนะครับการันตีสกอร์ครับโมนชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่ที่ห้าครับโกเตบอกครับพบกับฮามสตันคู่นี้ผมให้โกเตบอกต่อหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำไปต่ำสองลูกครึ่งควบสามการันตีสกอร์ครับโกเตบอกชนะสองประตูต่อศูนย์คู่ที่หกนะครับโคเปนเฮเกนพบกับอันบอกคู่นี้ผมให้โคเปนเฮเกนต่อลูกครึ่งนะครับสูงต่ำไปสูงสามลูกควบสามลูกครึ่งการันตีสกอร์ครับโคเปนเฮเกนชนะสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับแซมร็อกโรเวอร์พบกับโบฮีเมียนนะครับคู่นี้ผมให้แซมร็อกโรเวอร์ต่อครึ่งควบลูกครับสูงต่ำไปสูงสองลูกครึ่งการันตีสกอร์ครับแซมร็อกโรเวอร์ชนะสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ที่แปดนะครับด็อกเฮด้าพบกับกันเวยูไนเต็ดคู่นี้ผมให้ด็อกเฮด้านะครับต่อเสมอสูงต่ำไปสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งการันตีสกอร์ครับด็อกเฮด้าชนะ สองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นไงกันบ้างครับแปดคู่ที่ออกนำมาฝากในวันนี้ถ้าชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันหากแค่ต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมเป็นบอลสดบอลสเต็ปบอลสูงต่ำครึ่งแรกครึ่งสองก็สามารถคลิกลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท ดี เค อาร์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ย้ำนะครับ แอท ดี เค อาร์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหากพี่ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกับทางเราได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากกันด้วยนะครับหากชอบคลิปของอ่องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอ่องนะครับผมและขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ